กันยายนแล้วนะคะทุกคนนะ อีกไม่กี่วันก็จะออกพรรษาแล้วนะคะ ก็ เขาก็เฝ้าระวังกันนั่นแหละทุกคน แต่ว่า เป็นอะไรที่มันมันสร้างรายได้ได้ก็ทำไปเนาะทุกคนนะถ้ามีเวลาก็เข้าไปให้กำลังใจกันนะคะสำหรับเพื่อนๆ เขามาหาเราเช้ามาก็นี่แหละก็ได้มา พูดคุยกันทักทายกันแล้วก็ลงคลิปคนที่ได้โบนัสก็ขยันลงเขาเรียกอะไรภาพนิ่งก็อย่ารำคาญกันนะทุกคนนะก็เป็นซึ่งเราก็ไม่สามารถที่จะป้องกันได้นั่นแหละทุกคนนะก็ เมื่อวานนี้ก็มีข่าวดี สำหรับเพื่อนๆหลายๆบ้านเนาะที่เขาได้รับเขาก็เห็นค่ะทุกคนเขาก็ทยอยทยอยเนาะบางคนก็ได้เพชรสีชมพูมาเขาก็เห็นค่ะทุกคนเขาก็ทยอยทยอยเนาะบางคนก็ได้เพชรสีชมพูมาเขาปล่อยน้ำลงมาเนี่ยก็ ยังเฝ้าระวังอยู่นะคะป้าไก่ก็ยัง ออกไปดูทุกวันน้ำในบ่อเลยแต่เขาก็ให้เขาอุดดีๆไม่ให้น้ำแต่อาดซึ่งเราก็ไม่สามารถที่จะป้องกันได้นั่นแหละทุกคนนะก็ เมื่อวานนี้ก็มีข่าวดี สำหรับเพื่อนๆหลายๆบ้านเนาะที่เขาได้รับ สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีนะคะสวัสดีสวีดัต <laughs> วันนี้วันศุกร์ที่หกนะคะเขาก็เห็นค่ะทุกคนเขาก็ทยอยทยอยเนาะบางคนก็ได้เพชรสีชมพูมาส่วนคนที่ เขายังไม่อนุมัติก็รอนิดนึงใจเย็นๆนะคะทุกคนนะก็รู้ว่านั่นแหละว่ามันนานมันอะไรอย่างเงี้ยสามเดือนสี่เดือนอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ มาทักทายพูดคุยกันเนาะเรื่องของดินฟ้าอากาศซึ่งเราก็ไม่สามารถที่จะป้องกันได้นั่นแหละทุกคนนะก็ เมื่อวานนี้ก็มีข่าวดี สำหรับเพื่อนๆหลายๆบ้านเนาะที่เขาได้รับจาก จากนาเข้ามาเนาะน้ำไหลเข้ามาได้มันก็จะเพิ่มปริมาณเวลาฝนตกมันก็จะขึ้นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะทุกคนเนาะเฝ้าระวังกันนั่นแหละนะคะก็การอนุมัตินะคะแล้วมาเป็นครีเอเตอร์ป้ายแดงก็แสดงความยินดีกับ กับทุกๆบ้านที่ที่เขา อนุมัติแล้วเนาะมาเป็นมามาเป็นพนักซึ่งเราก็ไม่สามารถที่จะป้องกันได้นั่นแหละทุกคนนะก็ เมื่อวานนี้ก็มีข่าวดี สำหรับเพื่อนๆหลายๆบ้านเนาะที่เขาได้รับเขาปล่อยน้ำลงมาเนี่ยก็ ยังเฝ้าระวังอยู่นะคะป้าไก่ก็ยัง ออกไปดูทุกวันน้ำในบ่อเลยแต่เขาก็ให้เขาอุดดีๆไม่ให้น้ำจากพนักงานของ Facebook เต็มตัวนะคะทุกคนนะก็ นี่แหละคือสิ่งที่เรารอคอยเนาะแล้วก็เป็นความหวังของเรา ทุกๆคนจาก จากนาเข้ามาเนาะน้ำไหลเข้ามาได้มันก็จะเพิ่มปริมาณเวลาฝนตกมันก็จะขึ้นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะทุกคนเนาะเฝ้าระวังกันนั่นแหละนะคะก็กันยายนแล้วนะคะทุกคนนะ อีกไม่กี่วันก็จะออกพรรษาแล้วนะคะ ก็ เราไปหาเขามันก็เป็นเรื่องปกติเนาะทุกคนเนาะก็ มาส่งกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะคะทุกคนจ๋าก็ ขอบคุณที่มาชมคลิปจนจบ เขาก็เฝ้าระวังกันนั่นแหละทุกคน แต่ว่าเขาปล่อยน้ำลงมาเนี่ยก็ ยังเฝ้าระวังอยู่นะคะป้าไก่ก็ยัง ออกไปดูทุกวันน้ำในบ่อเลยแต่เขาก็ให้เขาอุดดีๆไม่ให้น้ำแต่ส่วนคนที่ เขายังไม่อนุมัติก็รอนิดนึงใจเย็นๆนะคะทุกคนนะก็รู้ว่านั่นแหละว่ามันนานมันอะไรอย่างเงี้ยสามเดือนสี่เดือนอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ ผันน้ำออกจากนาเพื่อรักษาผืนนาไว้เนาะแต่ว่าปีนี้ก็ ก็ไม่ไม่เยอะเท่าปีนั้นแต่ว่าก็ยังต้องเฝ้าระวังอยู่นะทุกคนเนาะเพราะว่าเขาตำทุ่งตำอะไรแถวนี้น้ำไม่เยอะเหมือนเหมือนเหมือนปีก่อนที่น้ำท่วมนะปีปีปีหกห้าน้ำท่วมน้ำเยอะมากในทุ่งนาเขาก็ต้องผันน้ำออก เป็นอะไรที่มันมันสร้างรายได้ได้ก็ทำไปเนาะทุกคนนะถ้ามีเวลาก็เข้าไปให้กำลังใจกันนะคะสำหรับเพื่อนๆ เขามาหาเรา เอ่อเขาก็เฝ้าระวังกันนั่นแหละทุกคน แต่ว่าผันน้ำออกจากนาเพื่อรักษาผืนนาไว้เนาะแต่ว่าปีนี้ก็ ก็ไม่ไม่เยอะเท่าปีนั้นแต่ว่าก็ยังต้องเฝ้าระวังอยู่นะทุกคนเนาะเพราะว่าเขาเราไปหาเขามันก็เป็นเรื่องปกติเนาะทุกคนเนาะก็ มาส่งกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะคะทุกคนจ๋าก็ ขอบคุณที่มาชมคลิปจนจบ สุพรรณบุรีก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่ รับน้ำนะคะลงมาจากทางเหนือยังลงมาจากทางชัยนาท ตำทุ่งตำอะไรแถวนี้น้ำไม่เยอะเหมือนเหมือนเหมือนปีก่อนที่น้ำท่วมนะปีปีปีหกห้าน้ำท่วมน้ำเยอะมากในทุ่งนาเขาก็ต้องผันน้ำออก สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีนะคะสวัสดีสวีดัต <laughs> วันนี้วันศุกร์ที่หกนะคะหกกันยายนแล้วนะคะทุกคนนะ อีกไม่กี่วันก็จะออกพรรษาแล้วนะคะ ก็ สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีนะคะสวัสดีสวีดัต <laughs> วันนี้วันศุกร์ที่หกนะคะเราไปหาเขามันก็เป็นเรื่องปกติเนาะทุกคนเนาะก็ มาส่งกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะคะทุกคนจ๋าก็ ขอบคุณที่มาชมคลิปจนจบเราไปหาเขามันก็เป็นเรื่องปกติเนาะทุกคนเนาะก็ มาส่งกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะคะทุกคนจ๋าก็ ขอบคุณที่มาชมคลิปจนจบเขาปล่อยน้ำลงมาเนี่ยก็ ยังเฝ้าระวังอยู่นะคะป้าไก่ก็ยัง ออกไปดูทุกวันน้ำในบ่อเลยแต่เขาก็ให้เขาอุดดีๆไม่ให้น้ำแต่ มาทักทายพูดคุยกันเนาะเรื่องของดินฟ้าอากาศการอนุมัตินะคะแล้วมาเป็น creator ป้ายแดงก็แสดงความยินดีกับ กับทุกๆบ้านที่ที่เขาอนุมัติแล้วเนาะมาเป็นมามาเป็นพนักเราไปหาเขามันก็เป็นเรื่องปกติเนาะทุกคนเนาะก็ มาส่งกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะคะทุกคนจ๋าก็ ขอบคุณที่มาชมคลิปจนจบ ลงมาสิงห์บุรีแล้วมาสุพรรณเนาะฝั่งดักฝั่งนู้นก็จะเป็นอยุธยาแล้วถึงจะเข้าไปกรุงเทพเนาะทุกคนเนาะเพื่อที่จะลงไปในทะเล <laughs> นั้นสุพรรณบุรีก็เช้ามาก็นี่แหละก็ได้มา พูดคุยกันทักทายกันแล้วก็ลงคลิปคนที่ได้โบนัสก็ขยันลงเขาเรียกอะไรภาพนิ่งก็อย่ารำคาญกันนะทุกคนนะก็ไปตำทุ่งตำอะไรแถวนี้น้ำไม่เยอะเหมือนเหมือนเหมือนปีก่อนที่น้ำท่วมนะปีปีปีหกห้าน้ำท่วมน้ำเยอะมากในทุ่งนาเขาก็ต้องผันน้ำออก ผันน้ำออกจากนาเพื่อรักษาผืนนาไว้เนาะแต่ว่าปีนี้ก็ ก็ไม่ไม่เยอะเท่าปีนั้นแต่ว่าก็ยังต้องเฝ้าระวังอยู่นะทุกคนเนาะเพราะว่าเขา สุพรรณบุรีก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่ รับน้ำนะคะลงมาจากทางเหนือยังลงมาจากทางชัยนาท ลงมาสิงห์บุรีแล้วมาสุพรรณเนาะฝั่งดักฝั่งนู้นก็จะเป็นอยุธยาแล้วถึงจะเข้าไปกรุงเทพเนาะทุกคนเนาะเพื่อที่จะลงไปในทะเล <laughs> นั้นสุพรรณบุรีก็เราไปหาเขามันก็เป็นเรื่องปกติเนาะทุกคนเนาะก็ มาส่งกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะคะทุกคนจ๋าก็ ขอบคุณที่มาชมคลิปจนจบกันยายนแล้วนะคะทุกคนนะ อีกไม่กี่วันก็จะออกพรรษาแล้วนะคะ ก็ ส่วนคนที่เขายังไม่อนุมัติก็รอนิดนึงใจเย็นๆนะคะทุกคนนะก็รู้ว่านั่นแหละว่ามันนานมันอะไรอย่างเงี้ยสามเดือนสี่เดือนอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ จาก จากนาเข้ามาเนาะน้ำไหลเข้ามาได้มันก็จะเพิ่มปริมาณเวลาฝนตกมันก็จะขึ้นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะทุกคนเนาะเฝ้าระวังกันนั่นแหละนะคะก็ สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีนะคะสวัสดีสวีดัต <laughs> วันนี้วันศุกร์ที่หกนะคะจาก จากนาเข้ามาเนาะน้ำไหลเข้ามาได้มันก็จะเพิ่มปริมาณเวลาฝนตกมันก็จะขึ้นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะทุกคนเนาะเฝ้าระวังกันนั่นแหละนะคะก็การอนุมัตินะคะแล้วมาเป็น creator ป้ายแดงก็แสดงความยินดีกับ กับทุกๆบ้านที่ที่เขาอนุมัติแล้วเนาะมาเป็นมามาเป็นพนักงานของ Facebook เต็มตัวนะคะทุกคนนะก็ นี่แหละคือสิ่งที่เรารอคอยเนาะแล้วก็เป็นความหวังของเรา ทุกๆคนตำทุ่งตำอะไรแถวนี้น้ำไม่เยอะเหมือนเหมือนเหมือนปีก่อนที่น้ำท่วมนะปีปีปีหกห้าน้ำท่วมน้ำเยอะมากในทุ่งนาเขาก็ต้องผันน้ำออกการอนุมัตินะคะแล้วมาเป็น creator ป้ายแดงก็แสดงความยินดีกับ กับทุกๆบ้านที่ที่เขาอนุมัติแล้วเนาะมาเป็นมามาเป็นพนักผันน้ำออกจากนาเพื่อรักษาผืนนาไว้เนาะแต่ว่าปีนี้ก็ ก็ไม่ไม่เยอะเท่าปีนั้น แต่ว่าก็ยังต้องเฝ้าระวังอยู่นะทุกคนเนาะเพราะว่าเขาพนักงานของ Facebook เต็มตัวนะคะ ทุกคนนะก็ นี่แหละคือสิ่งที่เรารอคอยเนาะแล้วก็เป็นความหวังของเรา ทุกๆคน เอ่อเขาก็เฝ้าระวังกันนั่นแหละทุกคน แต่ว่าผันน้ำออกจากนาเพื่อรักษาผืนนาไว้เนาะแต่ว่าปีนี้ก็ ก็ไม่ไม่เยอะเท่าปีนั้น แต่ว่าก็ยังต้องเฝ้าระวังอยู่เนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเขาเราไปหาเขามันก็เป็นเรื่องปกติเนาะทุกคนเนาะก็ มาส่งกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนจ๋าก็ ขอบคุณที่มาชมคลิปจนจบ ลงมาสิงห์บุรีแล้วมาสุพรรณเนาะฝั่งดักฝั่งนู้นก็จะเป็นอยุธยาแล้วถึงจะเข้าไปกรุงเทพเนาะทุกคนเนาะเพื่อที่จะลงไปในทะเล นั้นสุพรรณบุรีก็จาก